เต้ ศูนย์ศูนย์เจ็ด มีชื่อคั่วเก้าอี้รัฐมนตรี รัฐบาลแจกกล้วยพรรคเล็ก ปูนบำเหน็จร่วมรัฐบาล หลังจากมีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เตรียมปรับใหม่คณะรัฐมนตรี โดยขีดเส้นให้พรรคร่วมรัฐบาล ส่งรายชื่อภายในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับการปรับครม.หนนี้ ในส่วนของพรรคเล็กร่วมรัฐบาล คาดว่าจะได้รับอานิสงส์ด้วย เพื่อเป็นการซื้อใจ จึงให้มีการส่งรายชื่อ คนที่อยากจะเป็นรัฐมนตรีเข้ามาด้วยเช่นกัน โดยพรรคเล็ก เก้า พรรคจาก สิบเอ็ด พรรคได้ส่งชื่อของนายมงคลกิตติ์ สุขสินธรานนท์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์เป็นรัฐมนตรี และกลุ่มของนายชัชวาลคงอุดม หัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทย ได้จับมือกับพรรคทวงคืนผืนป่า ที่มีนายดำรงพิเดชเป็นหัวหน้าพรรคและมีสสจากฝ่ายค้าน ลงชื่อสนับสนุนรวมด้วยแล้ว แปด รายชื่อ ส่งเข้าประกวด